ถ้าเอาของคนไม่รงก็เล่นไม่ไรกันอะไม่เอาชิ้ไหนฮะไม่ได้เอาวิดีโอเป็นไปเหยอท่นเอยมาอุสงข่มาอุ้งค่าูก็อค่ะ Easy toán học, you know, hockey, kim, karina, vfi! Hey, lap singsu, hèn, eh? này nè, niko lung nè, mèm, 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 luôn mèm, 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 Oyako mi miệng kiếm hỗn kìa nữa. Len ma Len ma Makong mốt. mọi nơi Lên mà Lên mọi mà. <coughs> ờ? ลอยยี่นึ่คยายารับไปก็ไรโอ้ยมันมาเก็บของมันมาเก็บของเขาโหดาวไอ้ามาโกงงดฮ่าไอ้าไมาคือชมนี่ก็ฮึ่ม ไห้มัมคกคึซซ่ไอ้มักขนะึ้ตั้มอย่างงีกนั้นะโม่นไนเนาม่เป็นช่องเท่าไซื้อให้มากองกับมี่ะนะโลเลยฮะเจ้งเขียนเ,เยนข้า้รต่อคันขาลงขาลงได้เขาไ้เนี่ยเออ มันสูงข้าวสองมันพัอยูนื้อนะมานสูโอ้โออก็อไใช่เป็นเลยนะก็ดีเขียนอันนั้นโล่งวะ นี่ขาดดังมึงนี่มึงนม่กูเกินลองยัดบดกกัดกัดเลยนี่วิตายสองข้อมีมุกคนมาตัวอยู่สองข้อฮะเฮ้ยหาข้อืตามบอกคห้ีวะเนะี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมีใอดิมายี่กล่องเนี to to ่ยมึงก um ูม um> um um ึงกปริกมันงอมาบาเอออ๋อยืนหดเถอะกว่าด้งนในดีกว่าพอกองขามันยืดไกลมัแล้วเนาะมืซูมมึงได้ไปไหมมึงวันเออมีก็อ่น ลูกซองโอ้ย oh. UMP มีกุ้นมามีคนมามครเอาคนเอาเลยนี่วันนะ่ะปุ๋มาอย่าไปกินน้ำอย่าไปกินน้ำมันพอมาลูกกินน้ำเหยคุ้นมาก่กน่ะเป็นคุ้นให้หน,นะนเนี่ยไอ้ไม่เป็นลูกมีพนะันเนี่ยอ้ายืดอ,อย่างนั้นเหน็นลูกเมย์พยันเนี่คนมีก็ยืดอ,อ้าสช่มักก้อนนะั่น Oh, hãy kỳ nô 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 เออนั่นใช่มาตัวส้มอ๋อข้าวาอ่ำทีนึงให้พี่นอ้องของต้วเนี่ยนหน่ำแล้วทีนึง,ง่ะทีนึงไม่ไหว